สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ WENOM ครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรี PC มือถือครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปใน Discord นะครับ ถ้าจะโหลดต้องกรอกไว้ Discord นะครับ ลิงก์โหลดถึงจะออกมาให้นะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ฟาร์มเร็วแบบคูณ2ครับ แล้วก็สร้างแก๊งฟรีด้วยนะ และตอนนี้เราเข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ส่วนใครจะสร้างแก๊งฟรีกับครอบครัวฟรีสร้างในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ ครอบครัวมา 5 คนสร้างได้เลยนะครับ รับของตามป้ายเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นแก๊งครับมา 10 คนนะครับ สร้างได้เลยนะครับ นี่แล้วก็แก๊งตอนนี้จำกัดเหลือแค่ 5 แก๊งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสร้างไปแล้ว 5 แก๊งนะครับ สูตรฟรีของฟรีอะไรต่างๆ เยอะมากเลยนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ย้ำอีกรอบนะ ทุกคนที่จะสร้างนะครับต้องเลเวล 5 ขึ้นไปนะครับ ง่ายเนาะแค่เลเวล 5 เท่านั้นเนาะส่วนเด็กใหม่ทุกคนนะครับ ต้องมาสอบใบขับขี่ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดหน้าเกิดเลยนะครับ นี่พอเรามาสอบใบขับขี่แล้วนะครับ นี่แล้วก็จะวาร์ปมายังการขับขี่ตรงนี้เนาะเพราะว่าการสอบใบขับขี่ตรงนี้ครับ ถ้าเราสอบเสร็จนะครับ เราถึงจะได้ของขวัญเด็กใหม่นั่นเองครับทุกคนนะนี่เลยก็ขับรอบเมืองนะครับ ไม่จำกัดความเร็วด้วยนะครับ ขับไวๆก็ได้นะครับ ชิวๆเนาะนี่เลย พอเราขับครบนะครับ เราถึงจะได้ของขวัญเด็กใหม่มานั่นเองครับ นี่ได้ของโคตรเยอะครับ ได้ VIP ด้วย 15 วันนะครับเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็กาชาปองแฟชั่น แล้วก็กาชาปองสายฟรีด้วยนะครับ นี่แฟชั่นให้ 1 ลูกนะ ส่วนถ้าเป็นแฟชั่นตัวอีเวนต์เนาะไม่ใช่แฟชั่นนะ เป็นกาชาปองเด็กใหม่เนาะให้ 20 ลูกเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ถ้าใครเล่น PC นะครับ มันจะมี ENB ด้วยนะครับ เราก็ไปเปิดใน Launcher ได้เนาะแล้วก็ถ้าเปิดปิดนะครับ กด Shift แล้วก็ F12 นะครับ นี่เราถึงจะเห็นรูปเนาะนี่เลยครับ ตามนี้เลยนะ ก็ลองสุ่มดูครับเผื่อได้นะครับ นี่ถ้าใครไม่ได้ก็อาจจะได้เหรียญ AFK เหมือนผมนะครับทุกคนนะนี่ก็โชคร้ายหน่อย <laughs> แต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ชอปเปอร์ก็ได้นะได้มาฟรีๆตั้งแต่ต้นเกมอะไรเงี้ยอ่ะส่วน อีกกาชาหนึ่งครับที่แจกให้ครับก็เป็นกาชา event box นั่นเองครับนี่ให้ 20 ลูกนะทุกคนนะ ของเด็ดสุดเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ตัวนี้เอามาช่วย พวกค่า status พวกง่วงนอนอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเราใช้นะครับเราก็จะง่วงนอนช้าขึ้นอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ในจุดเกิดนะครับก็จะมีจุดรับ quest ด้วยนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะก็ไปรับ quest ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำตามนั้นนะครับ เราก็ได้ XP แบบทวีคูณนั่นเองครับทุกคนนะนี่เลย แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับฐานผู้เล่นประมาณสัก80-90 เลยนะครับทุกคนนะนี่ไม่ธรรมดานะคนเล่นเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเข้าเล่นง่ายเนาะแล้วก็เด็กใหม่ทุกคนครับ แจกรถโลคันนี้ไปนะครับ50 โลครับทุกคนนะนี่เลยเอาไปใส่ของเด็กใหม่ได้ตามใจชอบเลยนะครับทุกคนนะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูงานต่างๆแล้วนะครับทุกคนนะโคตรเยอะบอกเลย และในเซิร์ฟนี้เขาจะปรับเวลาตามเวลาโลกจริงเลยนะครับ ถ้าเราเล่นตอนดึกมันก็จะมืดนะ แต่ว่าถ้าเล่นตอน ตอนเช้าตอนสว่างปกตินะครับ มันก็จะสว่างเนาะปกติเกมนี้จะสว่างมากเลยนะอันนี้ผมเล่นตอนดึกนะมันก็เลยมืดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงานปลูกกระหล่ำปีครับทุกคนนะไม่ธรรมดานะก็คือไปซื้อกระหล่ำมาแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ครับทุกคนนะแล้วเราก็ไปเอาน้ำมาลดแค่นั้นเลยครับทุกคนนะงานนี้เก็บได้ดอกละ 1,300 นะครับทุกคนนะ 1,300 เงินเขียวเลยนะครับโคตรโหดงานนี้คนเล่นเยอะดูดินี่เลย และมันก็จะให้เรารอ100 วินาทีนั่นเองครับนี่เราเปิดดูในมือถือก็ได้นะครับ มือถือนี่แจกให้กับทุกคนนะครับนี่ที่ไปรับของเด็กใหม่นะครับ นี่ก็จะมีราคาตลาดนะครับ นี่มีงานหลายอันนะครับที่ขึ้นของเป็นพันนะครับทุกคนนะสังเกตดูนะกระหล่ำที่เราซื้อมาแค่100เดียวนะครับ เราได้มา 1,300 ใช่ไหมก็สรุปเราได้ 1,200 เลยวะทุกคนนะสำหรับงานนี้ครับรอแค่100 วิถือว่าไม่เยอะนะแป๊บเดียวนะวิ่งไปมาก็ได้แล้วนะครับนี่เซิร์ฟนี้แจก เงินเยอะนะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพามาดูร้าน skin ละกันนะครับยังมีงานอีกเยอะนะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ skin ในเซิร์ฟนี้มีทั้ง 1.0 แล้วก็ 2.0 นะครับนี่ถ้าเป็นแบตใหม่เขาก็จะเป็นแบต mod เนาะแล้วก็จะมีแบตธรรมดาด้วยนะครับ 1.0 นะก็คือแบตดั้งเดิมของทางเกมเลยนั่นเองครับนี่ ตัว skin นะครับมีโคตรเยอะนะบอกเลยลองไปหาดูครับนี่ตัวผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีนะครับนี่ดูดิทุกคนธรรมดาเลยเดียวเชียวนุ่งเขาน้อยห่มน้อยอะไรเงี้ยแต่ละคน แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ซื้อได้แบบถาวรเลยนะครับมีสล็อตให้ใส่เป็น10สล็อตนะครับนี่อันนี้เป็น skin แบบดั้งเดิมครับทุกคนนะ นี่มีหมดเลยนะพวกบิ๊กสมกมาหมดเลยนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบตัวเก่าก็ได้นะครับนี่แล้วก็ไปกันต่อครับอันต่อไปนี่จะเป็นจุดซื้อรถนั่นเองครับไปดูกันร้านขายรถนะครับมาดูซิว่าเซิร์ฟนี้มีรถอะไรให้น่าซื้อบ้างนี่มี PCX 150 ครับ แล้วก็รถโล150 กิโลเลยนะครับนี่รถสปอร์ตปกติเนี่ยมันเก็บของได้20 กิโลเองนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเป็นรถโลคันใหญ่นั้น150นะครับรถคันเบลเลอร์นะนี่คันนี้เลยแล้วก็สามารถ test ได้ทุกคันนะครับนี่ถ้าใครอยากลองดูก็ขับดูได้นะครับแล้วก็ถ้าเราลงจากรถรถมันก็จะหายไปนะเราก็จะกลับไปที่เดิมนั่นเองครับนี่เลยลองขับเล่นดู โอ้ก็ไม่ธรรมดานะก็สมกับรถโลนะ150 โลนะคันนี้ นี่ทำงานฟาร์มของกันมันแล้วก็ต่อไปเป็นระบบจูนรถในเซิร์ฟนี้นะครับนี่ก็จะมีทั้งจูนฟรีแล้วก็แบบ no donate เนาะอันนี้เป็น donate หน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะมี ค่าให้ไป จูนเอานะครับ ว่าอยากได้เร็วอยากได้ขับ เร็วหรือว่าอยากได้รถถึกนะ เลือกได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผม เน้นเร็วนะครับนี่ แต่ว่ามันก็โคตรเร็วนะครับทุกคนสังเกตดูนะ <laughs> ปรับแค่4เองนะ เพราะว่ามันปรับสูงไม่ได้แค่เร็วอย่างเดียวไม่ได้นะ มันจะให้คะกันด้วยนะครับ นี่ รู้สึกว่าเร็วอย่างเดียวก็สุดยอดแล้วนะ แต่ว่ามันบังคับซ้ายขวาดีด้วยนะนี่ก็คือเราขับมาประมาณนี้แล้วนะมันไม่กระชอกเลยครับรถนะไม่ธรรมดาทุกคนดูดิโคตรเร็ว เร็วจัดๆนะครับ นี่ อันนี้ขับเล่นดูดิขนาดชนแล้วก็ยังธรรมดานะเนี่ย นี่ข้างหน้านี่เลี้ยวไม่ทันทุกคนนี่แต่ว่ามันโคตรแน่นว่ะ ไม่รู้สิเหมือนมันขับง่ายขึ้นโคตรโคตรดีเลยนะสำหรับระบบจูนรถเนี่ย แต่ว่าจูนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อ1คันนะครับ จูนแล้วจูนเลยนะครับ เป็นระบบแบบสมจริงอะไรเงี้ย และนี่ก็คือกล่องจูนรถครับนี่กล่องจูนรถสี ส้มๆนะครับนี่ส่วนถ้าเป็นอันอื่นก็เป็นบัตรแก๊งอะไรเงี้ยลองอ่านรายละเอียดดูได้นะครับทุกคนนะฝั่งนี้ก็เป็นกาชา ไม่ใช่สิเป็นจุด craft ไอ้แฟชั่นสายฟรีเนาะ นี่จุด craft แฟชั่นสายฟรีครับทุกคนนะแค่เราไป AFK เท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็จะได้ coin มานั่นเองครับเซิร์ฟนี้ง่ายจัดเลยเนาะ นี่เลยครับทุกคน อันนี้เป็นไอ้ตัวกบอันแรกนะครับ ทุกคนอาจจะ มองเห็นเป็นอันเล็กๆนะ อันนี้ผมลอง craft มาให้ดูนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะเป็นกบติดไหล่ครับเซิร์ฟนี้เขาจะเน้นแบบใส่ skin เนาะแฟชั่นอาจจะยังไม่เยอะเนาะแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ รถ mod อะไรต่างๆ มีหลายแบบทุกคนนะ ลองดูนะนี่ อันนี้เป็นตู้เซฟในเซิร์ฟนะครับทุกคนนะป่ะ เดี๋ยวพาไปดูของโคตรเยอะ อันนี้เป็นจุดซ่อม ไอ้อาวุธเนาะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นจุด craft item อาวุธนั่นเองครับนี่ก่อนที่จะขึ้นอาวุธนั่นเองเนาะมีทั้งกล่องยา กุญแจอะไรต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะส่วนนี้เป็นจุด craft อาวุธต่างๆนี่ครับชอบไหนก็จัดไปครับไปหาแร่มา <laughs> ไปหาแร่แล้วก็หาของมา craft นะครับ อาวุธพวกเนี้ยจะได้ไปถือโชว์ในเซิร์ฟเท่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็จุดนี้ครับเป็นจุดตีอาวุธนะครับ เพื่อให้มันโหดขึ้นนี่เพิ่ม up skill อะไรเงี้ยเพิ่ม buff เพิ่ม buff <laughs> นี่ลองดูครับทุกคนนะ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ของเยอะดีนะ คนเล่นเยอะด้วยนะ อันนี้ดีนะ นี่ก็ง่ายๆเสาร์ที่นี้100บวกแน่นอนนะครับเซิร์ฟเนี้ยแล้วก็จุดนี้ก่อนที่เราจะไปทำงานต่างๆนะครับ แนะนำให้ซื้อของทำงานไปด้วยนะครับ ซื้อให้หมดเลยพูดง่ายๆนี่ซื้อให้หมดเลยครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับนี่ถ้าเบ็ดมันแพงไปก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้นะครับ 2,000 เงินเขียวนะไม่รู้แพงหรือเปล่านะครับ <laughs> ซื้อหมดในทีเดียวทุกคนจะได้ไม่มาซื้ออีกเนาะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี่งานโคตรเยอะครับ อย่างเช่นงานเก็บปูตรงนี้ครับ เก็บทีเดียวได้2ตัวนะ คูณ2นะครับเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็สามารถกด ALT ครับ ทั้ง PC มือถือนะ มันจะมีปุ่ม ALT เนาะ ถ้าเป็นมือถือก็อยู่ตรงกลางจอนั่นแหละนะกด ALT ครับ อัตโนมัติไม่ใช่นี่ ฟาร์มอัตโนมัติเลยครับทุกคนนะง่ายจัดนะครับ นี่ แล้วก็ฟาร์มฟรีเลยนะเซิร์ฟนี้ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้แอดมินฝากมานะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ฟาร์มคูณ2นะครับ ทั้ง XP แล้วก็เงินด้วยนะครับ ทุกคนนะ แบตคูณ2กันเลยทีเดียวเชียวครับ เสาร์อาทิตย์นี้มาเล่นด้วยนะครับ ทุกอย่างคูณ2นะไม่ใช่ทุกอย่างสิ XP กับเงินโธ่ <laughs> 2อันนะคูณ2แต่ว่าถ้าเราเก็บไอ้พวกองุ่นหรือว่าของฟาร์มในเซิร์ฟน่ะมันก็ได้คูณ2อยู่แล้วนะครับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่พวก XP กับเงินนี่จะคูณ2นะครับ นี่ฟาร์มตังแบตเยอะๆนะครับ เอาไปซื้อรถเท่ๆนะครับ มาอวดสาวอะไรเงี้ย สาวเยอะเซิร์ฟเนี้ย วิ่งไปเห็นอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ ขาวจั๊วะกันเลยทีเดียวเชียวแหมโมเดลการ์ตูนก็ไม่เว้น <laughs> นะจังหวะนี้ <laughs> อ่ะไปกันต่อทุกคน อันนี้เป็นงานเก็บถั่วทุกคนนะนี่ถั่วลันเตาทุกคนใช่ไหมถั่วเนี่ย นี่แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นChicken the Corn ครับทุกคนนะ <laughs> นึกถึงเพลงได้ไงเนี่ย Chicken the Corn Chicken the Corn อะไรของกูวะเนี่ยอ่ะนี่ก็คือ ไอ้เขาเรียกว่านะ corn คืออะไรวะทุกคน ผมลืมว่าข้าวโพดนั่นแหละโธ่ติดอยู่ในคอ <laughs> งานเก็บข้าวโพดครับทุกคนนะทุกงานจะต้องไป process นะ แต่ว่าบางงานก็ไม่ต้อง process ครับง่ายๆถ้ามีบ้านอยู่แถวนั้นนะแสดงว่า process นะ แต่ว่าถ้าอันไหนไม่ process ก็ จะไม่มีบ้านอยู่แถวนั้นแอดมินบอกมานะ แล้วก็ในโซนนี้มีกิจกรรม bomber ครับแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับนี่คือเหมือนข้างบนนะทุกคนเขากำลังจัด airdrop กันอยู่นะครับแต่กิจกรรมอื่นก็ run ด้วยนะครับ ในกิจกรรม bomber ครับสามารถวิ่งไปหาเพื่อนแล้วก็กด N ได้นะครับเพื่อนมันก็จะเหนื่อยไปนั้นครับทุกคนนะโคตรเกรียนเลยว่ะ <laughs> นี่โคตรเกรียนเลยนะสมมติว่าเราวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วเราเหนื่อยทุกคนนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่เราเหนื่อยสิเรากด N ใส่เพื่อนอยู่ใกล้ๆนะไอ้เพื่อนคนนั้นมันก็จะเหนื่อยนะมันก็จะหอบหอบแล้วทุกคนมันก็จะวิ่งช้าลงนะครับโคตรเกรียนเลยนะในเซิร์ฟนี้แต่ว่ามันก็จะมี cooldown อยู่เนาะ อ่ะไปกันต่อทุกคนอันนี้เป็น war zone ในเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนี้ อาวุธออกมาตีฟรีได้เลยครับแล้วก็ cooldown แค่10วิเท่านั้นครับทุกคนนะนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับตีอย่างเดียวแล้วก็ damage ลดเยอะนะเพราะว่าตีทีนึงเหมือนจะลดทีละ20เลยนะทุกคนนะลองตีกันเล่นกันดูครับนี่สนุกดีเหมือนกันนะนี่ เอามาฟันกับเพื่อนกินตังเพื่อนนะตาละ5 บาทเฮ้ยว่าไปนั่นนี่ ลองเล่นดูครับทุกคนมันเดียเฮ้ยหรือว่าเอาเงินในเกมเนาะ ครั้งละพันเงินเขียวอะไรก็ว่าไปทุกคนนะหนุกดีนะนี่แล้วก็ อีกอันนึงครับที่ขาดไปไม่ได้ก็คือบ้านแก๊งนั่นเองครับบ้านแก๊งในเซิร์ฟนี้ครับเขาจะมีอยู่5หลังนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟจะมีอยู่ประมาณสัก10กว่าแก๊งเนี่ยนะครับแล้วก็ทุก2เดือนเขาจะมีการรีนะครับเพื่อที่จะ ชิงตำแหน่งบ้านแก๊งนั่นเองครับถ้าแก๊งไหนโหดๆในเซิร์ฟ5แก๊งครับก็จะได้รับบ้านไปนั่นเองครับนี่แล้วก็ทุก2เดือนนะครับก็จะมีการชิงกันใหม่อะไรอย่างนี้นะจะมีกิจกรรมสร้าง story นั่นเองครับทุกคนนะนี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับสวัสดีครับผม